แต่ไม่ใช่นะไม่ใช่เพื่อนโจ
เนี่ยสงสัยชุดเนี่ยมารปภเนี่ยเลย แต่เขาเข้าไปแบบปิ้ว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 
อ๋อมาผมมาจันมันยังเมาหวยเหรอ
ไม่ตั้งกับปภ แต่นี่แบบนี้มันก็นี้เลยนะถ้าระเบิดปุ๊บหยุดเลยไปบูนหลายปีอ่ะ
โตแบบเบิร์ดสุด
ผมไปเที่ยวหาอยู่
<laughs>
เจ้า เจ้ามาจากเป็นเป็น ผมว่านี่ นะ ว่าเรื่องนั้นนะ ที่รอ
ความรู้สึกที่ได้ลงมาทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกของผมดีใจครับเพราะช่วยประชาชน เสี่ยงจาก ความ เนี่ยความ บางครั้งก็ไปรปภครูครับ แล้วก็ ทำงาน เต็มเต็มอกเต็มใจครับเวลาการทำงานครับ ก็ได้ช่วยประชาชน ก็รปภและแล้วก็ บางครั้งก็รปภครูครับ แล้วก็หลายๆหลายๆอย่างครับ บางครั้งก็บางครั้งก็รปภ พระสงฆ์ครับพระครับ บางครั้งก็ ทั้งทำทำงานทั้งกลางคืนและกลางวันครับ
อืม
แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาสั่งครับ
อืมค่ะแล้วไม่กลัวเหรอคะมาทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ใครๆก็บอกว่าเสี่ยงเนี่ย
ก็ในฐานะที่ผมลงมาชายแดนภาคใต้ครับ ผมเต็มใจครับที่จะมา รักษาดินแดนครับไม่ให้อากาศหายไปไหนครับ
อืม
แต่ความตายความเสี่ยงผมไม่กลัว เพื่อประชาชนครับ
อืมค่ะแล้วมองว่าสถานการณ์อ่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็แต่สงบถ้าพูดว่าสงบแต่ยังไม่สงบครับแต่ก็จะพยายามทหารทุกคนทุกนายต้องช่วยกันครับ จะให้ทำความสงบสงบลงครับ
ค่ะแล้วท่าทางปฏิกิริยาของชาวบ้านที่มีต่อทหารทั้งอ่าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนี้เป็นอ่ากับตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อก่อนก็เหมือนกับถ้าเจอทหารครับเหมือนกับยังไงไม่พอใจทหารครับแต่ส่วนมากจะเป็นอิสลามครับ แต่ว่าถ้าเป็นไทยพุทธก็โอเคครับ
อืม
แล้วแต่บางบุคคลครับ
อืมแล้วส่วนตัวคือเราได้เราอยู่หน่วยที่ดูแลพื้นที่ตรงที่นี่ที่นี่โดยเฉพาะหรือเปล่าคะหรือได้เวียนไปที่อื่นบ้างไหม
ได้เวียนครับเฉพาะตรงนี้มาช่วยหนุนเฉยๆครับ ช่วยหนุน
อืม
ปกติตรงนี้เป็นตรงผมเป็นร้อยแปดครับ
อืม
ที่ปกครองที่คุมอยู่นี้ครับ เพราะผมมาจากเบตงครับ
อืม
มาช่วยหนุนเฉยๆครับ
อืมแล้วแล้วมองว่าประชาชนในพื้นที่ไหนที่แบบเอ่อยังมีปัญหาในในเรื่องของที่แบบยังต่อต้านทหารมากที่สุดตอนเนี้ยในสามจังหวัด
นี่ก็ มันก็ทุกพื้นที่ครับ
อืม
แต่ยะลาก็มีเป็นบางพื้นที่ครับส่วนมากจะเป็นปัตตานีกับนราธิวาสนะ
อืมแล้วในส่วนของเราเองเนี่ยค่ะที่อยู่อ่าทหารพรานตรงนี้หน้าที่หลักๆที่เราทำอย่างเงี้ยคือทำไงบ้างคะ
ต้องรปภพระครับแล้วก็รปภครูครับรปภเส้นทางครับที่ ที่พวกผู้บังคับบัญชา มาครับ ทุกพื้นที่ครับ
อืมถือว่าการรปภทั้งครูทั้งพระทั้งนักเรียนนี่เป็นเป็นงานที่ค่อนข้างเสี่ยงอันนี้เราเรามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีแผนงานการปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนออกต้องเช็คอาวุธตลอดครับ แล้วก็เช็คไอ้เสื้อเกราะอะไรต่างๆครับ ที่เป็นความปลอดภัยของเราครับ เช็คทั้งรถ ทั้งปืนครับ ก่อนออกปฏิบัติงานครับ
อืม
ทุกครั้งครับ
เอ่อแล้วก็ในฐานะที่เราดูแลในพื้นที่อ่าอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเราอยากจะบอกอะไรกับอ่าประชาชนคนไทยไหมที่เขามองมาที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
ผมก็อยากจะบอกว่า อยากให้ประเทศชาติสงบลงครับ เพราะเพื่อประชาชน และทหารจะทำปฏิบัติงานทำให้เต็มที่ครับ
พี่ยาทำอะไรไหม
น้องน้อง น้องถามเรื่องเครื่องรางของขลังยัง
ยังไม่ได้ถามถามเลย
น้องมีเครื่องรางของขลังอะไรครับอุ่นใจ
ครับมีแต่หลวงพ่อทวดครับ
ครับ
อย่างเดียวครับ
อืมทำไมถึงเลือกหลวงพ่อทวดมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
อ๋อ
จิตใจในการทำงานนะ
ว่ารุ่นพี่หรือว่าผู้บังคับบัญชา บอกว่าอืมแขวนหลวงพ่อทวดแล้ว
จะแคล้วคลาด
ดีครับ ครับแคล้วคลาด
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
อืมแล้วแล้วที่บ้านให้กำลังใจในการทำงาน ให้กับประชาชนและประเทศชาติยังไงบ้าง
อ๋อที่บ้านก็ว่าพ่อกับแม่ว่า มาปฏิบัติงานที่จังหวัดสามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็ทำงานให้เต็มที่ครับ
อืม เราหวาดกลัวไหมครับในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ยครับ
อ่า เพราะว่าหวาดกลัวผมก็หวาดกลัวแต่เราต้อง เตรียมความพร้อมตลอดครับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะมันสามารถเกิดเหตุอันตรายได้แล้วทุกเมื่อ
ครับ ครับได้ทุกเมื่อครับและปืนไม่ห่างจากตัวครับต้องติดตัวตลอดครับเวลาหลับก็ต้องครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องถือปืนตลอด
ก็ต้องถือปืนตลอด
ครับ
อืมน้องเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
ผมเป็นคนจังหวัดพะเยาครับ
อืมแต่มาทำงานที่นี่
ครับ
เต็มใจ
ครับเต็มใจครับ
เพื่อชาติศาสนา
ครับเพื่อชาติครับ
โอเค
อืม
ครับ